อ่ะผมอยากจะปิดท้ายเรื่องนี้สักนิดหนึ่งท่านผู้ชม
ค่ะ
ตอนต้นเนี่ยนำเสนอข่าวเรื่องคุณตาวัยเท่าไหร่
เจ็ดสิบหก
ที่เคยถูกลอตเตอรี่
ค่ะ
สิบสองล้าน
คุณตาจ้อย
ความจริงก็ใช้ชีวิตร่วมกับภรรยามีลูกนะ
ค่ะ
แต่ท่านก็ตัดสินใจหลังจากที่ได้คบหากับกิ๊กสาวอายุสี่สิบเก้า
ค่ะ
ที่จ้างมาช่วยทำไร่เก็บมะเขือใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ก่อเหตุยิงพอแล้ว
ค่ะ
ผมจะบอกว่ามันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมใจฟูกันสักนิดหนึ่ง ที่ว่านวัดบ้านกระเพราที่อำเภอโนนสูงนครราชสีมา มีพิธีบำเพ็ญกุศลศพคุณตาสมอายุเก้าสิบเก้า
อืม
คุณยายอุดมอายุหกสิบหก
ค่ะ
อายุเก้าสิบหก ตาเก้าสิบเก้า ยายอายุเก้าสิบหก เสียชีวิตห่างกันหนึ่งวันเท่านั้นเองท่านผู้ชม หลังจากครองรักกันมาเจ็ดสิบห้าปีอะ
ค่ะ ลูกสาวคนที่สองเล่านะคะว่าคุณพ่อกับคุณแม่แต่งงานอยู่กินด้วยกันครองรักกันมานาน เจ็ดสิบห้า ปีมีลูก หก คน ชายสี่หญิงสอง ทั้งคู่มีอาชีพทำนา เป็นคนใจเย็นไม่มีโรคประจำตัวไม่เคยทะเลาะกันรุนแรง อาจจะมีบ่นๆกันบ้างเล็กน้อยตามประสาผัวเมีย หนึ่งเมษาที่ผ่านมาตอนตีสองคุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคชรา ลูกๆก็เลยนำศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ศาลาวัดบ้านกระเพรารอการฌาปนกิจ
แต่คุณพ่อซึ่งอายุเก้าสิบหกท่านได้ถามว่า
ที่วัดมีงานอะไรกัน
เก้าสิบเก้าคุณพ่ออายุเก้าสิบเก้าแม่เก้าสิบหก
คุณแม่เก้าสิบหก คุณพ่อถาม ถามลูกๆว่าที่วัดมีงานอะไรกัน ลูกๆไม่มีใครกล้าบอกค่ะ เพราะกลัวคุณพ่อจะเสียใจ
จนกระทั่ง
มีเพื่อนบ้านหลุดปากพูดว่าคุณแม่เสียชีวิตแล้ว คุณพ่อก็เลยตกใจแล้วก็เสียใจมากค่ะ
จากนั้น
เดินกลับไปที่บ้าน แล้วก็เสียชีวิตลงวันที่สองเมษาตอนตีห้า
หนึ่งวัน
ใช่ค่ะ หลังจากที่คุณแม่เสีย ทุกคนในครอบครัวรู้สึกเศร้าเสียใจมากนะคะคือ
และลูกๆกับหลานๆก็คาดว่า
คือคุณพ่อทราบว่าคุณแม่ที่เป็นคู่ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่เคยนอกใจกัน ไม่เคยจากกันไปไหนครองคู่กันมายาวนาน ได้เสียชีวิตลงก็เลยตรอมใจ เพราะว่ารักคุณแม่มาก ประกอบกับอายุมากแล้ว ก็น่าจะเสียชีวิตเพราะตรอมใจแล้วก็เป็นโรคชรา
อยู่กินเป็นคู่ชีวิตกันเจ็ดสิบห้าปี
ค่ะ
ลูกสาวคนที่สี่อายุหกสิบเจ็ดเลยเนี่ย
บอกทั้งคู่
บอกเลยนะว่าแม่เป็นคนใจดีไม่เคยทะเลาะรุนแรงกับพ่อคุณแม่นอนติดเตียงอายุเก้าสิบหกแก่มากพ่อเก้าสิบเก้ายังลุกนั่งกินข้าวหยิบจับของต่างๆได้ก่อนจะชีวิตทั้งคู่ไม่ได้สั่งเสียอะไร
ก็เลยเนี่ยค่ะ เอาศพของคุณพ่อไปตั้งข้างศพของคุณแม่จะได้อยู่เคียงข้างกันแม้กระทั่งสิ้นลมหายใจสุดท้ายไปแล้ว
ท่านผู้ชมฮะแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ค่ะ
แต่ขออนุญาตนำเอาเรื่องของคุณตากับคุณยายคุณตาเก้าสิบเก้าคุณยายอายุเก้าสิบหกการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันถึงเจ็ดสิบห้าปี
อื
แล้วมาสิ้นลมหายใจ เมื่อวันที่หนึ่งเมษาตีสองท่านหนึ่ง สองเมษาตอนตีห้าอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากท่าน อายุเก้าสิบเก้าคุณพ่อได้ทราบว่า คู่ชีวิตได้จากไปแล้ว จริงๆก่อนหน้าท่านยังลุกนั่งหยิบจับของได้
ค่ะ
มันก็ทำให้เห็นนะว่าเรื่องอย่างนี้ก็ยังมีอยู่จริงนะน้องไร
อืม
รัก ยืนยง นะครับ